ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เกิด ปีเถาะนะคะค่ะเหมือนเดิมนะคะฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายเกณฑ์ชะตาผู้ที่เกิดปีเถาะด้านการงานการเงินความรักทุกสถานะเลยค่ะช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะคะว่าเกณฑ์ชะตาของท่านเนี่ยเป็นในรูปแบบใดนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะแต่ว่าถ้าตรงกับท่านใดท่านก็ลองปรับสมดุลกับชีวิตของท่านดูนะคะค่ะสำหรับบางท่านนี่นะคะช่วงต้นเดือนนะคะท่านอาจจะมีความขัดแย้งนะคะเกี่ยวกับกิจการงานที่ท่านทำอยู่ไม่ว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับความไม่เข้าใจกันในเรื่องของสายงานนะคะอาจจะเป็นลูกน้องบริวารหรือเพื่อนร่วมงานก็ตามแต่นะคะขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะเพราะช่วงจะเป็นปัญหานี้ประมาณวันที่ 1-10 ท่านจะเกิดข้อขัดแย้งนะคะทำให้อาจจะมีปัญหา การงานอาจจะขัดข้องได้ขอให้ท่านปรับสมดุลด้านอารมณ์นะคะถ้าพลังงานไพ่นะคะแนะนำมาแบบนี้ท่านก็อย่าให้ไพ่ดูเรานะคะท่านก็ลองปรับสมดุลดูนะคะเพราะว่าทิศทางการงานเนี่ยถ้าท่านแบบว่าผ่านปัญหาอุปสรรคด้านความขัดแย้งไปได้เนี่ยท่านจะเหมือนกับพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยท่านจะได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเป็นทิศทางที่ดีนะคะสายการงานนั้นก็จะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ขอให้ท่านแค่พลังงานไพ่ก็แนะนำว่าท่านปรับอารมณ์นะคะถ้าบางท่านบางเกณฑ์ชะตาที่กำลังจะนะถ้ามีพลังงานใกล้เคียงก็อย่างที่บอกนะอย่าลืมนะคะก็ใจเย็นๆนะคะใช้สติในการพูดคุยนะและทุกอย่างจะคลี่คลายไปอย่างแน่นอนเพราะชะตาท่านก็ดีนะคะเพียงแค่ว่าต้องปรับสมดุลด้านอารมณ์ด้านทัศนคตินิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเนาะยังไงท่านมีเกณฑ์ชะตาที่ดีนะคะ การงานจะประสบความสำเร็จกิจการจะขยับขยายไปในสิ่งที่ดีนะคะดีขึ้นไปอีกนะคะยังไงถ้าพลังงานดีแบบนี้ก็ขอให้สมหวังตามนี้นะคะบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนี่ยทำงานมากกว่า1อย่างนะคะท่านจะทำออกมาได้ดีและทำออกมาได้สำเร็จนะคะและบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนี่ยเหมือนรอคอยการงานตำแหน่งงานเนี่ยท่านจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานที่ท่านรอคอยนะคะค่ะนะยังไงก็ฟ้าก็ขอ เป็นกำลังใจให้ทุกพลังงานผู้ที่ฟ้าได้กล่าวมาทุกพลังงานนี้เลยนะคะขอให้สมหวังด้านการงานสิ่งที่ท่านรอคอยแล้วก็ปรับสมดุลด้านอารมณ์นิดหนึ่งท่านก็จะมีความสำเร็จดีในช่วงเดือนมิถุนายน 2504 ชะตาท่านดีนะคะ ค่ะสำหรับด้านการเงินนะคะ การเงินช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะคะถ้าบางท่านบางเกณฑ์ชะตานะคะมีพลังด้านการเงินดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะแต่สำหรับบางท่านนะคะเหมือนกับมีปัญหาเนาะภาระหนี้สินนะคะนะทำให้ท่านเนี่ยช่วงนี้เหมือนกับว่า เหมือนต้องประหยัดเนาะเหมือนฝืดเคืองในเรื่องของการเงินนะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะท่านก็มีความคิดที่ว่าแบบ เนาะอยากจะมีช่องทางการเงินนะบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนี่ยเหมือนกับติดต่อนะคะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินไว้ไม่ว่าจะเป็นทาง ธนาคารนะคะหรือบุคคลสินเชื่อตามอะไรก็ตามแต่นะคะท่านมีโอกาสทำสำเร็จนะคะท่านมีโอกาสเนี่ยคุณได้ Nine of Pentacles นะคะสิ่งที่คุณเครียดคุณเนี่ยมีปัญหาด้านการเงินมานะคะช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะคะฟ้าทำนายพลังงานไพ่เปิดมาผู้ที่เกิดปีเถาะขอให้คุณปล่อยวางความทุกข์นั้นไปคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะขอให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะคะชะตาคุณการเงินจะดีนะคะในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 คุณได้ Nine of Pentacles นะคะแล้วก็ คุณได้ The Sun ค่ะนั่นก็หมายความว่าท่านที่ติดต่อเรื่องการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามแต่นะคะแต่ถ้าเป็นทางธนาคารเนี่ยถ้าท่านไม่ได้ติดแบล็คลิสต์นะคะท่านมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนั้นเพื่อทำให้ท่านเนี่ยนะหมดตัดจบเกี่ยวกับภาระเงินภาระหนี้สินที่ท่านเครียดกังวลเนี่ยนะท่านจะได้เบาบางลงและมีเงินมีการเงินที่ดีขึ้นคล่องตัวมากขึ้นนะคะและบางท่านบางเกณฑ์ชะตาเนี่ยที่ติดต่อกับบุคคลไว้เกี่ยวกับการเงินเนี่ยท่านก็มีโอกาสจะได้รับข่าวดีการเงินก้อนนั้นด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ บางท่านบางเกณฑ์ชะตานะคะมีโชคนะคะมีโชคนะคะท่านก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะคุณได้ The Sun นะคะแสดงว่าชะตาด้านการเงินคุณเนี่ย ที่มีปัญหามานะคะจากร้ายกลายเป็นดีอีกแล้วนะคะก็ขอให้เฮงๆตามนี้ขอให้ท่านเสี่ยงโชคดูนะคะก็แล้วแต่บุญธรรมกรรมแต่งนะคะว่าท่านจะถูกมากถูกน้อยมีโชคมากเพียงใดก็ตามแต่ขอให้ท่านเนี่ย นะเฮงๆนะคะสมหวังทุกประการทิ้งความทุกข์คิดมากไว้เบื้องหลังนะคะชะตาท่านดีนะคะในเรื่องของการเงินฟ้าขอให้ คิดบวกเข้าไว้นะคะขอเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะชาวปีเถาะชะตาดีนะคะได้เดอะซันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับด้านความรักนะคะของผู้ที่เกิดปีเถาะนะคะความรักคนโสดก่อนเลยแล้วกันนะคะคนโสดนะคะท่านมีโอกาสนะคะ เนี่ยท่านที่แบบว่า เหมือนโสดสวยๆหล่อๆมาได้สักระยะแล้วแหละนะพลังงานคนโสดที่เหมือนเนาะเหมือนทำแต่งงานมุ่งมั่นทำแต่งงานแต่ว่าถ้าท่านเข้ามาเปิดดวงความรักเนี่ยแสดงว่าท่านก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะว่าช่วงเดือนมิถุนายน 2564 เนี่ยจะมีคน ที่เราถูกตาต้องใจจะมีใครเข้ามาอ้อยมาจีบเราหรือทำให้เราได้แบบถูกอกถูกใจพูดคุยสานสัมพันธ์บ้างได้ไหมนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณบอกเลยนะคะคุณได้เนี่ย Four of Wands นะคะคุณมีโอกาสที่จะเจอ รักเหมือนแบบว่า รักแบบเจอปุ๊บเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าเหมือนผูกพันกันเลยเดียวเหมือนถูกตาต้องใจถูกจริตนะคะเหมือนคล้ายๆกับว่ารักแรกพบฟ้าก็เชื่อเรื่องนั้นนะคะรักแรกพบก็จะมีหลายบุคลิกเลยนะคะอาจจะเป็นลักษณะพ่อม่ายแม่ม่ายก็เข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ลักษณะแบบ เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยค่อนข้างจะแบบทำงานเก่งดูมีเสน่ห์นะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะก็มีคนเข้ามาจีบมาอ้อยคุณค่อนข้างหลายคนนะคะชาวปีเถาะชาวโสดนะคะค่ะก็ยังไงถ้าสมมุติว่ามี เนี่ยเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักกับคุณในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 ก็อยากให้คุณเนี่ยศึกษาเรียนรู้ให้ดีนะคะ เพราะว่าชาวโสดเนี่ยนะคะถ้าท่านที่เหมือน ต้องการความรักในสิ่งที่รอคอยบอกเลยว่าท่านมีโอกาสที่จะสมหวังจะเจอรักดีๆเข้ามาขอให้ท่านเปิดโอกาสให้กับตัวท่านเอง แต่ถ้าบางท่านบางเกษาก็อาจจะถึงแม้ว่ามีเข้ามาแต่ท่านก็อาจจะยังไม่สนใจก็ได้เพราะท่านก็อยู่สวยๆรอๆได้เนอะเหมือนกับท่านก็เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วเนอะโดยทั่วไปชาวปีเถาะนะคะ ก็อยู่ได้ด้วยตนเองสวยได้ตนเองใช่ไหมล่ะคะแต่ชะตาเดือนมิถุนายน 2504 ชาวโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ บุคคลจะเข้ามาจีบมาอ้อยหลายคนเลยทีเดียว ก็ขอให้คุณสแกนกรรมให้ดีนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นโสดจริงไหมถ้าโสดคุณก็ลองสานสัมพันธ์ดูนะคะ ชาวโสดเสน่ห์ดีนะคะเนี่ยอย่าลืมนะคะ มีพ่อไม้แม่ไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ สาวรอหนุ่มรอนะคะยังไงก็ลองดูนะคะดูดีค่ะฟ้าดึงจากไพ่ทอริสนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ดึงลักษณะสีผิวรูปร่างนะคะ นี่เป็น take serious นะคะเป็น guideline แต่ถ้าตรงก็นะ ลักษณะอวบคล้ำนะคะ ลักษณะอวบขาวนะคะ ลักษณะขาวบางค่ะค่ะแล้วฟ้าก็ดึง เพิ่มเติมลักษณะนิสัยจาก Love Tarot นะคะ ว่าท่านมีรูปลักษณะแบบใด The Strength นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะ ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย ดูมีเสน่ห์ ดูมีอำนาจ มีบารมีนะคะ แล้วก็ลักษณะแบบ Page of Swords นะพูดตรงๆ อารมณ์ร้อนนิดๆ เด็กกว่านิดนึงนะคะคุณ ลักษณะแบบเหมือน The Emperor นะคะ ค่ะ The Emperor ลักษณะเป็นผู้ใหญ่ดูดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะ ดูภูมิฐาน คุณก็ดูเอานะคะ ว่าคุณชอบแบบไหนนะคะ ชาวโสดขอให้สมหวังนะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ท่านที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันมาเดือน 2 เดือนนะคะเนี่ยถ้าท่านอยากทราบใช่ไหมคะว่าช่วงเดือนมิถุนายน 2564 เนี่ยคนที่เราคบคุยอยู่เนี่ยจะเป็นในรูปแบบใดนะคะ ก็บอกเลยว่า บางท่านบางเกณฑ์ซาบางพลังงานชาวปีเถาะนะคะ ท่านจะมีอารมณ์แปรปรวนในเรื่องของอารมณ์ความรักนะคะ จะขึ้นลงได้ง่ายนะคะ บางทีบางอารมณ์ก็เหมือนอยากอยู่คนเดียวนะ เหมือนห่วงแหนความโสดนะ บางอารมณ์ก็อยากจะมีความรักนะคะ ถ้าท่านมีพลังงานคล้ายๆ แบบนี้ก็ลองดูนะคะ ลองปรับสมดุลดู แต่ว่าท่านจะมีความคิดตัดสินใจพูดคุยกันนะคะ ท่านที่คบเดือน 2 เดือนเนี่ยนะ คือเหมือนกับว่าเนี่ย นะ คือคุณทั้งคู่ทั้งเขาและเธอท่านที่คบคุยอยู่อะค่ะ พูดคุยอยู่นะ เหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างยังรักอิสระอยู่ แต่ก็ยังหวงแหนความสัมพันธ์ ก็อาจจะพูดคุยกันว่าเออนั้นเราก็คบกันแบบว่าเหมือนให้อิสระต่อกัน อาจจะยังไม่ต้องมีสถานะก็เป็นได้นะคะ เพื่อที่ว่าต่างคนได้ต่างใช้ชีวิตอิสระให้เหมือนกับ คบพูดคุยกันแต่ยังไม่มีสถานะ ก็คือฟ้าก็ทำนายพลังงานไพ่ช่วงเดือนมิถุนายน 2504 ก็ท่านจะมีพลังงานอารมณ์แบบว่าอยากมีความรักแต่ยังไม่อยากมีสถานะก็เป็นได้นะคะยังไงท่านก็ลองดูนะคะ ก็ยังสานสัมพันธ์ไปได้แบบไม่มีสถานะแต่แบบก็ยังไปเรื่อยแบบมีความสุขเนาะเพราะอารมณ์ท่านเหมือนกับอารมณ์ติดติดทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งเขาและคุณนะคะ สำหรับท่านที่คบกันมานานแล้วนะ 6 เดือน 7 เดือนจากปีก็เช่นเดียวกันนะคะ คือพวกคุณเนี่ยนะคะมีความหวงแหนนะความสัมพันธ์ไว้แล้วก็หวงแหนความโสดนะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้มีสถานะในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 เช่นกันนะคะ ก็จะคบกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ดูใจกันไปเรื่อยแล้วก็คบกันแบบสบายจิตสบายใจแบบอิสระเสรีซึ่งกันและกันแต่ยังไม่มีสถานะนะคะ ก็บอกเลยพลังงานไพ่ก็แนะนำมาว่า ก็ขอให้คุณใช้ชีวิตแบบนะมีสติคบกันแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็อารมณ์รวยปรับอารมณ์นะคะ แล้วก็ ถ้าคุณสองคนเนี่ยคลิกกันเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่ก็ไม่แน่ว่าชะตาคุณในวันข้างหน้าก็อาจจะตกลงเป็นแฟนกันก็ค่อยไปฟัง ในคลิปเดือนถัดไปนะคะ แต่ช่วงเดือนมิถุนายน 2564 พลังงานไพ่ของชาวปีเถาะสถานะไม่ชัดเจนทุกสถานะเลย คุณก็ยังจะคบกันแบบ ไม่ยึดติดไม่ผูกมัดนะคะ แบบอิสระเสรีซึ่งกันและกันนะคะ แต่จะไปเรื่อยๆแบบมั่นคงนะคะ ค่ะยังไงก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ค่ะสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวชาวปีเถาะเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ บางท่านบางพลังงานบางเกณฑ์ชะตา ถ้ามีความสุขในครอบครัวดีแล้วก็ขอให้ดีขึ้นไปนะคะ แต่บางท่านเนี่ยเหมือนคิดว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยไว้เวอร์ซ่าได้นะคะ คู่ของคุณอาจจะคิดว่าคุณน่ะทำอะไรลับหลังเขาไหมหรือคุณก็คิดว่าเขาอะทำอะไรลับหลังคุณไหมก็เลยมีพลังงานที่เหมือนกับว่าพ่อแง่แม่งอนกันนะคะ มีอารมณ์แบบนี้ด้วยนะคะ ขอให้คุณปรับสมดุลด้านอารมณ์นะคะ เพราะเขาหรือเธอคนนั้นคู่ของคุณนะคะ เขาทำแต่งานนะคะ หาแต่เงินแล้วมีรักที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ ถ้าพลังงานคู่ชีวิตของชาวปีเถาะท่านใดนะคะ ถ้าเข้ามารับชมรับฟังแล้วมีอารมณ์คิดในรูปแบบนี้นะคะ ขอให้คุณหยุดคิดซะ เพราะว่าคู่ของคุณเขาไม่ได้มีอะไรเขาทำแต่งานเห็นไหมคะเขามีความรักมั่นคงให้กับคุณนะคะนะยังไงก็ปรับสมดุลด้านอารมณ์นะคะ คุณปีเถาะนะคะ ความรักความสัมพันธ์จะได้ดีขึ้นไปอีกนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน 2564 เนี่ยนะถ้าคุณปรับสมดุลได้เนี่ยนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะนะถ้าสถานการณ์โควิดซาเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะพากันเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ คือดีกันแบบว่าหายงอนกันหายโกรธเคืองกัน แล้วก็พากันไปเที่ยวเพิ่มความหวานให้แก่กันนะคะ ยังไงอะนะคุณได้ The Strength นะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามแต่ชาวปีเถาะนะคะ คุณเอาคู่ของคุณอยู่นะคะ เอาคู่อยู่นะคะ ยังไงเนี่ยขอให้ความรักความสัมพันธ์นะอย่าแบบเนาะให้อภัยซึ่งกันและกันอย่าพ่อแง่แม่งอนกันบ่อยนะ ความรักจะได้สุขสมหวังหวานชื่นนะคะ ชาวปีเถาะยังไงขอให้มีความสุขมากๆทุกพลังงานชาวโสดสถานะไม่ชัดเจนและคนมีคู่มีครอบครัวช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ